ฮัลโหล สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี พี่น้องสาวลาวเฮาและก็ เอฟ ซี พี่น้องสาวฝั่งไทยคือเก่า มื้อนี้เฮาก็มาอยู่กับซ่องสาวหลาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สาวหลากะสิพาพี่น้องมาชมการเฮ็ดเวียกของสาวหลาเนาะมื้อนี้สาวหลากะสิพาพี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ดเวียกของสาวหลาที่ว่าเฮ็ดเวียกนำบริษัทเวียดนามเนาะพี่น้องเฮาก็มาเฮ็ดอ่าแล้วแต่คนสิเฮ็ดเนาะมีเวียกวันเนาะมีเวียกวันเวียกเมาพี่น้อง ซึ่งน้องหลาก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกเมานั่นเองแล้วก็พร้อมกับเวียกวันแล้วแต่หัวหน้าสั่งว่าซั่นเออคันเป็นเวียกวันก็วันหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบคันเป็นเวียกเมาก็กระสอบหนึ่ง เจ็ดพัน กีบนะพี่น้อง มาตัดหญ้าให้งัวเนาะคัน คันเป็นเวียกวันก็สิเฮ็ดอ่าเกี่ยวกับลูกกล้วยเนาะพี่น้องเพราะว่าเขากล้าลูกกล้วยอยู่แถวนี้เนาะอยู่อันนี้เนาะพี่น้องเขาเฮาก็สิเอาลูกกล้วยใส่กระตาหรือว่าเฮาสิย้ายลูกกล้วยไปมาหั้นนะพี่น้องย้ายแล้วก็ไปปลูกเนาะพี่น้องก็เป็นเวียกวันคันว่าเป็นเวียกเมาเฮาก็ตัดหญ้าให้งัวเนาะพี่น้องกระสอบหนึ่ง เจ็ดพัน กีบเนาะคันเป็นเวียกวันก็วันละ เจ็ดสิบพัน กีบเนาะพี่น้อง แล้วก็เฮาก็กินอยู่ตัวเองเนาะพี่น้องบ่ได้กินอยู่นำเขาแล้วก็มีที่พักแล้วกับน้ำและกับไฟของเขาเนาะพี่น้อง อ่าการเฮ็ดเวียกนำคนเวียดก็คือแบบนี้เนาะแล้วก็หัวหน้าเวียดก็บางครั้งก็หายเฮาเนาะพี่น้องบางครั้งก็หายบางครั้งก็บ่หายแบบคือว่าแหละหัวหน้ากับอ่าลูกน้องก็แนวนี้เลยเนาะคำว่าเจ้านายกับลูกน้องก็มีแบบมีหายมี บ่หายกันหั้นแหละยามเฮาเฮ็ดเวียกดีก็เขาบ่หายคันเฮ็ดเวียกบ่ดีเขาก็หายคือกันเนาะบ่ว่าเฮาเฮ็ดเวียกอยู่ไสเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้น้องหลาสิพาพี่น้องไปเบิ่งการเฮ็ดเวียกของเฮาเนาะที่ว่าเฮาเฮ็ดเวียกนำคนเวียดนามเนาะมื้อนี้เฮาก็สิสละสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกเนาะ มื้อเช้าเฮาก็ไปเฮ็ดเวียกเมาพี่น้องไปย้าย ลูกกล้วยเนาะแถวหนึ่งห้าสิบพันกีบมื้อเช้าน้องหลาก็ได้แถวปลายซื่อๆพี่น้องกำลังได้เจ็ดสิบห้าพันเนาะ มื้อแลงเฮาก็สิลงต่อบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เดี๋ยวน้องหลาสิรีวิว การเฮ็ดเวียกอยู่ที่ บริษัทเวียดนามเฮาเลยว่าเฮาเฮ็ดแนวใดกันแหน่บางคนก็เฮ็ดเวียกเมาบางคนก็เฮ็ดเวียกเป็นวันเนาะพี่น้องคันเป็นวันก็วันหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบมื้อนี้น้องหลาก็ได้เฮ็ดเวียกเมาเนาะน้องหลาก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเวียกเมาอยู่นี่เฮ็ดแนวใดกันแหน่ ปกทวิตน้องหลาว่าสิมาตัดหญ้าอันนี้เนาะพี่น้องใส่กระสอบสอบหนึ่ง เจ็ดพัน แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยได้เฮ็ดเวียกเมา ย้าย ลูกกล้วยเนาะย้ายลูกกล้วยแบบสลับลูกกล้วยหั้นนะพี่น้องแถวหนึ่งห้าสิบพันกีบมื้อเช้าเราก็ได้แถวครึ่งมื้อแลงน้องว่าว่าสิลงมาเฮ็ดต่อตัวน้องหลาเฮ็ดมื้อเช้าบ่แล้วเนาะพี่น้องคันบ่คันว่าแล้วมื้อน้องหลาสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยว่า มีวิธีเฮ็ดแนวใดแหน่แล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดเวียกวันเนาะพวกน้องสาวเฮ็ดเวียกวันมื้อนี้ นี่พวกเพิ่นก็ลงเวียกเนาะลงเวียกก็ประมาณ หนึ่งโมงศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องหลาสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันเลยภายในที่น้องหลาเฮ็ดเวียกกันเลยเนาะไปกันเลยจ้า นาง
เก็บกระสอบจ้า
หาเลาะเก็บกระสอบทุกคน อันนี้คือมันเป็นอิหยังดินที่เขาผสมแล้วเนาะ เป็นฝุ่นเป็นหยังหั้นนะ เขาสิหายใส่ถุงน้อย แล้วเขาก็สิมาปลูกอ่ากล้วยเนาะ ปลูกลูกกล้วยหั้นนะ เฮาก็สิตัดสิตัดหญ้าเฮาก็สิหากระสอบ หากระสอบตัวเขาเอาปุ๋ยนี่ลงลงนี่แหละ เฮาก็สิหากระสอบมาใส่ เพราะว่าเฮาสิต้องจำเป็นต้องใส่กระสอบ เพราะว่าเฮาตัดเป็นกระสอบเนาะ เฮาก็ต้องย่างเลาะแถวนี้ แถวนี้คือเขาก็ปลูกลูกกล้วยเนาะแถวนี้นี่ ลูกกล้วยน้อยๆน้อยๆเขากำลังปลูกกำลังหายดินใส่ถุงสร้างประมาณนี้เดี๋ยวเฮาก็เข้าไปในหั้นแหละสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งว่าสิมีหยังแหน่ก็สิมีแต่กล้วยหั้นแหละเนาะเฮาก็ทีมงานเฮาก็สี่ห้าคนนี่ก็ย่างหาเลาะกระสอบพี่น้องมื้ออื่นเช้าเพื่อว่าตัดอ่า ตัดหญ้าใส่กระสอบเพราะเฮาสิเฮ็ดเป็นกระสอบหั้นนะสอบหนึ่งเจ็ดพันกีบพี่น้องจ้าอยู่ในนี้เดี๋ยวเฮาก็สิพาทุกคนไปเบิ่งเพราะเฮาก็สิเข้าไปในหั้นแหละ ไปเอากระสอบนำเขาเจ้าเฮ็ดเวียก เขาหายอ่าผุนเขาหายผุนใส่ถุงเพื่อเขาสิกะลูกกล้วย เดี๋ยวสิพาทุกคนเข้าไปในกันเลยเด้อเลยทุกคนเป็นเวียกที่น้องหลาเฮ็ดเนาะน้องหลาก็สิมาสานต่อเวียกที่น้องหลาเฮ็ดมื้อเช้ายังบ่ทันแล้วเฮ็ดเป็นแถวน้องหลาสิมาเฮ็ดต่อมื้อแลงเพราะมื้อเช้ายังบ่ทันแล้วเนาะก็สิมาเฮ็ดตอนแลงเลยจ้าทุกคน นี่คือเป็นเวียกของน้องหลาเอง เวียกมื้อเช้าเฮ็ดบ่ทันแล้วเนาะพอดีหิวข้าวก่อนก็เลยเมื่อก็สิมาเฮ็ดตอนแลงอีกย้ายกล้วยเนาะย้ายลูกกล้วยนี่ย้ายออก นี่ย้ายแบบนี้ทุกคน มันทีมันทีเฮาก็ย้ายออกเนาะนี่ยังยังแถวนี้แหละที่น้องหลายังบ่ทันเฮ็ดนี่ย้ายออกมาแต่นี่ค่ะพี่เนาะนี่เป็นเวียกงานที่น้องหลาเฮ็ดยังคนอื่นเขาแล้วเบิดแต่ได้ยังแต่น้องหลายังเฮ็ดทันแล้วยังแถวนี้มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดสานต่อจ้าคนอื่นเขาแล้วเบิดแล้วทางนั้นก็เป็นลูกกล้วยที่เขากำลังสิปลูกเนาะถ้าเขาเฮ็ดเขาเปิดมื้อเช้าหรือเขาสีดยาใส่แต่น้องหลาสิมาเฮ็ดเวียกต่อพี่น้องให้มันแล้วมันทั่วจังสิได้แสนหนึ่งมื้อนี้คันบ่แล้วบ่แล้วอันนี้คือเป็นเวียกงานที่น้องหลาเฮ็ดนะจ้าแต่ว่าตอนเฮ็ดเวียกน้องหลาบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องมันแต่สิถ่ายให้เบิ่งแบบนี้เลยเพราะว่าหัวหน้าเพิ่นสิหายเนาะคันว่าถ่ายถ่ายคลิปตอนเฮ็ดเวียกแล้วหัวหน้าเพิ่นสิหายเฮาเฮาก็ตอนเฮ็ดเวียกบ่ได้ถ่ายมันแต่สิมารีวิวตอนหัวหน้ายังบ่ทันมาแนวนี้นะพี่น้องอ่ะโอเคเดี๋ยวน้องหลาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกกันต่อจ้าแต่ว่าเพิ่นบ่ได้หายเฮาถ่ายได้แต่ว่าเฮาเฮ็ดเวียกหั้นนะเป็นชั่วโมงเฮ็ดเวียกเขาบ่ให้ถ่ายจังซี่หั้นนะทุกคนบ่แม่นว่าเฮ็ดบ่แม่นว่าบ่ให้ถ่ายบ่นี้ก็ถ่ายอยู่แต่ว่าตอนเฮ็ดเวียกบ่ให้เนาะโอเคเดี๋ยวน้องหลาสิพาทุกคนไปเฮ็ดเวียกก่อนจ้าให้มันแล้ว ในที่สุดเราก็เฮ็ดแล้วเลยจ้ะทุกคน อันนี้เราสิพาทุกคนมาเบิ่งเบี้ยกล้วยเนาะที่เขาปลูกไว้อยู่นี่ น้องหลาก็เฮ็ดเวียกอยู่ทางนั้นพี่น้อง พักผ่อนแล้วจ้า เดี๋ยวน้องหลาก็สิพาทุกคนเมื่อเนาะ มื้อนี้น้องหลาก็ได้แสนหกสิบพันกีบมื้อนี้ นี่ก็คือบ่อนเฮ็ดเวียกของน้องหลาเอง มื้ออื่นก็จักสิได้มาเฮ็ดอยู่นี่หรือบ่ยังบ่ทันรู้เด้อ เดี๋ยวน้องหลาสิเมื่อรีวิวบรรยากาศยามเฮ็ดเวียกของเฮาเลย ไปเมื่อกันบัดนี้พี่น้อง ทางนั้นเขากำลังหว่านปุ๋ยใส่ เขาสิหว่านอันนั้นสิปลูกกล้วยใส่ นี่เขาสิหว่านแบบเขาสิหายธงใส่หั้นนะ น้องหลาบ่ได้ไปหาพวกเขาเกรงใจเขาเฮ็ดเวียกเนาะ เฮาก็มีแต่มารีวิวบ่อนที่เฮาเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง เฮาก็สิเมื่อบ้านเออสิเมื่อพักกันแหละ เพราะว่าตอนนี้น้องหลาก็เมื่อยแหละ ตอนเช้าเฮ็ดสองแถว มื้อแลงเฮ็ดแถวหนึ่งพอแล้วค่ะ ทางนั้นทางเขาหว่านปุ๋ยใส่เขาสิใส่อันนี้ ใส่แล้วเขาสิกะลูกกล้วยแบบนั้นเนาะ นี่เขาสิกะแบบนี้ แบบน้องหลาเฮ็ดนี่แหละ นี่เลยทุกคน น้องหลาก็มาย้ายอันนี้แหละ นี่มาย้ายลูกกล้วยออกจากแถวย้ายไปย้ายมาอยู่นี่แหละพี่น้องแถวหนึ่ง อันนี้แถวยาวเนาะ แถวยาวก็เขาไล่แถวละหกสิบพันกีบ แถวมื้อเช้าน้องหลาเฮ็ดอันแถวห้าสิบ มื้อนี้น้องหลาได้สามแถว ก็ได้แสนหกสิบพันเนาะ ก็ดีใจเติบแหละแสนหกสิบพันก็ร้อยกว่าบาท สองร้อยเออสองยังแม่นเนาะสองร้อยสองร้อยปลายสองร้อยกว่าบาทจ้าต่อวัน น้องหลาสิพาพี่น้องเมื่อนิคมกันเลยเนาะสิเมื่อเฮ็ดกินเฮ็ดอยากพี่น้อง ไปถ้าพวกน้องยังทันเลิกเวียกซ้ำพวกเพิ่นเฮ็ดเวียกวันยังทันเลิก น้องหลาสิพาพี่น้องเมื่อเด้อบัดนี้ มาทำงานรับเหมา <laughs> ตัดหญ้าค่ะทุกคน สภาพคนตัดหญ้า แดดมาก โอ้โห แดดอีดี เจอเสือซะ มาตัดหญ้าค่ะ ทุกคน แดดมากเลยน้องหลาก็สิเมื่อแหละ มันแดดหลายบ่ไหว จึ นี่มาเบิ่งเขาตัดก่อน น้องหลาตัดได้สองสามกองนี่แหละ ตัดหญ้าแล้วก็สิมาตัดเป็นทอนนี่เนาะ ตัดเป็นกกจังซี่ก็ไปตัดเป็นทอนแล้วก็ใส่กระสอบ สอบหนึ่งเจ็ดพันกีบค่ะ ตัดก็หลายคนเติบอยู่แต่ว่าตัดไผตัดมันไหน ตัดของไผของลาว เฮ็ดเวียกอยู่ที่ลาวก็เมื่อยแบบนี้เลยทุกคน นี่เบิ่งที่สภาพหญ้า ดู หกขนาด สภาพหญ้าแบบบ่ไหวเลย หกแท้หกว่าเบิ่งสภาพ นี่คือหญ้าที่เฮาสิตัด โคตรหกโคตรเถื่อเลย กว่าสิได้สอบหนึ่งบ่แม่นเรื่องง่าย ตัดเป็นนี่แล้วก็ไปตัดเป็นท่อนใส่กระสอบอีก ทำงานทำงาน มืดค่ำยังบ่ทันเมื่อ เฮ็ดงานเมา เหนื่อยจังเลย